สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถคันใหม่มานำเสนอนะครับเจ้านี้เลย Ford Everest นะครับมาพร้อมชุดแต่งสวยๆนะครับมีอะไรดีเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเริ่มจากด้านหน้าเลยมีชุดแต่งให้เรียบร้อยนะครับของ Ford นะครับสเกิร์ตให้ สวยๆเท่ๆเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูภายในนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับป้า ตัวนี้นะครับมีพอร์ตชาร์จให้นะครับเสียบไฟบ้านได้เลยนะครับโอ้สายแคมปิ้งไม่ควรพลาดนะครับปรับแอร์ระดับแอร์ได้นะครับ ข้างบนมีสลูปให้สวยๆเท่ๆเลยนะครับ เบาะตอนตัวนี้ก็เป็นพับ แบบขึ้นลงนะครับง่ายๆนะครับ2ตอนนะครับ ตอนที่2นะครับ จะเป็นแมนนวลนะครับเดี๋ยวพาไปดูบั้นท้ายดีกว่านะครับ ท้ายนะครับตัวนี้ให้เป็นไฟฟ้ามานะครับ เป็นไงสะดวกสบายนะครับ เบาะตอนหลังปรับให้เป็นไฟฟ้าให้นะครับ ขึ้นลงสะดวกสบายแล้วทีนี้ นี่สวยๆใช้งานได้เป็นปกตินะครับเจ้าของเดิมหุ้มเป็นเบาะหนังมาให้นะครับเป็น PU นะครับ ขึ้นลงง่ายใช้งานได้ปกตินะครับ โอ้ย แม่แรงนะครับ ทุกอย่างครบจากโรงงานนะครับ ยางอะไหล่พร้อมนะครับ ตัวนี้พับขึ้นลงด้วยไฟฟ้านะครับ โอ้สวยๆมีเซ็นเซอร์หลังมีกล้องหลังให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องว่า ห้องเครื่องจะเป็นยังไงนะครับป้า สำหรับห้องเครื่องนะครับ นี่มีโช้คให้นะครับ ไม่ต้องยกให้หนักนะครับ เครื่องเดินเงียบๆนะครับสวยๆเลยเป็นเครื่อง 2002 นะครับ เดิมจากโรงงานมีเบรก BS ให้นะครับ แบตใหม่ให้นะครับโอ้โหถือว่าสวยครับคันนี้ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับแม้กระทั่งกระจกก็มีนะครับ ไฟตาเป็น โปรเจคเตอร์ LED นะครับ สวยๆเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับถ้าใครท่านใดสนใจนะครับเราสงวนราคาอยู่ที่ 649,000 บาทนะครับคันนี้นะครับ มารับได้เลยรถเป็นรถปี 2018 นะครับ สวยๆนะครับรถมือเดียวรถสวยคุ้มค่าราคาถูกใจต้องที่นี่เท่านั้นนะครับวินออโต้นะครับวันนี้ผมมาแนะนำรถเข้าใหม่ให้ทุกท่านได้ดูนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ